แทนแทนสวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นี้ 11:05 นาทีแล้ว วันนี้มาในยุคของ lady นะคะ มาแบบ lady มาแบบ ดูนะ ดูนะชุดเขาได้เห็นไหม lady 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 คือวันนี้ใครๆก็ชมว่าเราสวยมาก กิรติสวยกิรติน่ารัก ถูกต้องถ้าเราบอกเราทุกวันนะ ฉันสวย ฉันน่ารัก เห็นไหมคะ น่ารักไหมพูดทำไมปากซีดจัง ปากซีดมาก เดี๋ยวติดจัดรายการวันนี้1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็วันนี้มีเลี้ยงเจ้าหน้าที่ แล้วก็ดูก่อนว่าที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีอะไรกินมั่ง มีสปอนเซอร์ให้ทำบุญ เราก็ต้องทำบุญหน่อยนะสปอนเซอร์ให้ทำบุญก็ต้องทำบุญนิดนึงนะคะเดี๋ยวแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย คือพูดง่ายๆหูฟังเนี่ยนี่มีโลชั่นทาด้วยนะติยังไม่ได้จัดหูฟังติเลย เดี๋ยวติจัดหูฟังติก่อนเพราะติมีหูฟังต่างหากอยู่ไหนล่ะ น่ารักเนาะเขาบอกติน่ารักมากวันนี้น่ารัก น่ารักอ่ะ เหมือนตุ๊กตาเลย รู้ไหมอายุเท่าไหร่ละ รู้ไหมโอ้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวติจัดรายการไม่ถูก1 ชั่วโมงทำอะไรดีเนี่ย สมุดก็ไม่ได้เอามา เอ้าเขาลืมเอามาให้ติ เฮ้ย เอาสมุดมาให้หน่อยดิ เทพจะนำความสุขมาปีไม่เล่นละ เดี๋ยวติไปดูเขาเอาหนังสือให้ติก่อน วันนี้จะพูดอะไรไม่บอก จะคุยอะไรก็ไม่บอก ถ้าออกอากาศเนี่ยนะติจะไม่พูดอะไรเลยนะ เพราะว่าอะไร กลัวคนรู้ไง กลัวคนแบบ คือบางครั้งมันเป็นความรู้เนี่ยเป็นความรู้เฉพาะคนที่ฟังรายการ 99 เท่านั้นนะไม่ว่าจะเป็นการดูดวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อ ไม่เป็นเรื่องนามสกุลนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างที่นี่ secret เป็น secret สำหรับคนชม แต่ไม่ใช่ secret สำหรับท่านผู้ฟังนะคะลองติดตามดูว่ารายการ Kirati Showtime มีอะไรดีบ้างนะคะ คนก็น่ารักนะคนนี้ก็น่ารัก โอเคนะคะ บ๊ายบาย โอ้โห นี่ทาแป้งฝุ่นนะ ไม่ได้ทาแป้งพับทาแป้งฝุ่นนะ เดี๋ยวติไปดูหนังสือแป๊บหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย